ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นมันนะคะที่ขุดมาจากวันนั้นนะคะ ก็ทำการปลอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะนะคะ รอที่จะทำหวานนะคะ อันนี้นะคะบ้านเราเรียกมันม่วงมันข้าวก่ำมันเท้าช้างนะคะ แต่บางพื้นที่ก็มันมือเสือมันเลือดนะคะ แล้วแต่ละพื้นที่เรียกแตกต่างกันไปนะคะนี่ค่ะ เล็ดลอดเหลือจากฝีมือคนได้เท่านี้นะคะแต่ถ้าดาวจะทำหวานนะคะ ก็จะทำการหั่นนะคะ เป็นชิ้นนะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ของแต่ละคนบางคนก็จะทำเป็นลูกเต๋าทำเป็นชิ้นยาวชิ้นอะไรนะคะ ของเราก็จะหั่นธรรมดานะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปหั่นก่อนนะคะ อันนี้ก็ยกเข้ามาในร่มนะคะ เพราะว่า ฝนรินนะคะ แบบท้องฟ้าฉ่ำน้ำมากวันนี้นะคะ หน้าหนาวนะคะ อันนี้ก็จะตกใส่หนาวนะคะเนี่ยหวังว่าตกเสร็จก็คงจะหนาวยาวนานเลยล่ะค่ะเนี่ยค่ะเข้าเรื่องของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นมันม่วงนะคะ ที่เราขุดมาแล้วก็ทำการล้าง หลายน้ำแล้วนะคะ ล้างความสะอาดแล้วอันนี้เป็นน้ำสุดท้ายแล้วนะคะเนี่ยเราก็จะผ่าเราก็จะหั่นเป็นชิ้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มัน ม่วงมันข้าวก่ำหรือว่ามันเท้าช้างของเรานั่นเองนะคะ แล้วแต่พื้นที่เรียกนะคะ เรียกไม่เหมือนกันนะคะ บางพื้นที่นะคะเขาก็จะเอาไปทำแกงนะคะ ใส่หมูใส่ไก่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ที่เราเนะนิยมเอามาทำหวานนะคะ ใส่กะทินะคะ แล้วก็ เมื่อตอนเป็นเด็กอ่ะ ย่าแกจะเอามานะคะ เอามา ล้างปอกเปลือกแล้วก็ผ่านะคะ แล้วก็เอานึ่งแล้วก็จิ้มกับน้ำตาลนะคะนี่ค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นเมือกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราล้างทำความสะอาดเป็นอย่างดีแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวก็จะเอา ควานใส่หม้อนะคะ เพื่อที่ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็จะเอาไป ต้มนะคะ ใส่กะทิใส่น้ำตาลนะคะ นะคะ ทำไปเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอ่า ต้นพันธุ์หัวพันธุ์นะคะ ที่เอาปลูกไว้นะคะ นะคะ พักนี้ไม่ค่อยได้เห็นหัวสีขาวเลยนะคะ เห็นตั้งแต่ สีม่วง นี่นะคะก็เอามาใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้นหม้อฉ่ำๆไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะ ต้มไปสักพักนะคะรอให้เขาสุกสักนิดนะคะแล้วก็จะใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะนี่แหละค่ะหวานของทัดดาวนะคะฤดูกาลนี้เป็นหน้าของเขาเลยนะคะเหนียวมันหนึบเลยนะคะอร่อยมากนะคะเอาไปกวนทำเป็นไส้ขนมก็อร่อยนะคะเนี่ยทัดดาวเคยทำอยู่นะคะเนี่ย มันม่วงมันข้าวก่ำหรือว่ามันเท้าช้างมันมือเสือมันเลือดนะคะแล้วแต่นะคะ แต่พื้นที่บ้านทัดดาวจะเรียกมันเท้าช้างมันข้าวก่ำนะคะ หรือมันม่วงนะคะเนี่ยค่ะ หาทานยากแล้วนะคะ ทุกวันนี้มันจะมีสีขาวนะคะ แล้วก็หัวสีม่วงนะคะ ตอนเป็นเด็กๆอ่ะมันจะมีสองสีผสมกันเลยนะคะ ทัดดาวก็จะเลือกอ่าฟานกินตั้งแต่สีม่วงนี่แหละค่ะ นะค่ะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะตามลงด้วยกะทิไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ ฉ่ำๆไปเลยค่ะ แล้วก็จะคนนะคะ นั่นแหละค่ะ ล้นหม้อไปเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ รอสุกอย่างเดียวนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ใส่เกลือไปนิดหน่อย พอประมาณให้ออกแบบว่าหวานตาม หวานนำเค็มตามนะคะนะคะ น้ำตาล กะทินะคะ แล้วก็ เกลือนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้สุกอย่างเดียวเลยนะคะ